ค่ะขณะนี้ดิฉันก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ภาษาไทยไปกับบทเพลง เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้สระในภาษาไทยกันนะคะ ดิฉันนางสาวเซลาสะเตาะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะสำหรับเรื่องสระในภาษาไทยก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆทุกคน ถ้าหากเราตั้งใจที่จะศึกษา วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูสื่อการเรียนการสอนของเพลงไทยประกอบบทเรียนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวสบีลาสามิค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัมรีนานาเวค่ะ
กับผมนายมงคลวิทย์แก้วเจริญครับ
ดิฉันนางสาวสรัญญาณปัตตานีค่ะ
และดิฉันชื่อนางสาวเซลาสัตตอกค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเอา
สระคือเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียง ที่เปล่งออกจากปากมาหล่อลงในกล่องเสียง ออกจากลำคอถึงช่องปากหรือช่องจมูกสระในภาษาไทยมีอยู่มากมาย สามสิบสองเสียงต้องจำกันให้ดี ยี่สิบเอ็ดรูปนั้นในใคร จะรู้บ้างสระมีห้าประเภทอันแรกสระเสียงสั้น เช่นสระอาอีอือและสระอู ต่อไปมาดู สระเสียงยาวให้เพื่อนจำจำไว้ให้ดี สิบสองตัวมีอาอีอู เอเออูอเออีเอออู ต่อไปเป็น สระเดียวสิบแปดตัวอาอาอีอี อืออืออูอูเอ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  เออเอออูอู และ กอ อ อ อย่างที่สี่มีทั้งเสียงสั้น และเสียงยาวเป็นสระผสม สุดท้ายนี้ คือสระเกินมีอำไอไอเอาลือรือรือรือ อยากฝากไว้ให้ทุกคนได้รู้ และเข้าใจ สระในภาษาไทย
หลังจากที่เราได้เรียนรู้สระในภาษาไทยในรูปแบบบทเพลงแล้ว ต่อไปเรามารวมทบทวนเสียงสระในภาษาไทยกันนะคะ
เรื่องสระในภาษาไทย ความหมายของสระในภาษาไทย สระหรือเสียงแท้ หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาจากปอดผ่านหลอดลมและกล่องเสียง จากลำคอผ่านถึงช่องปากหรือช่องจมูก โดยไม่ถูกอวัยวะใดสกัด เสียงสระในภาษาไทยจะมี สามสิบสอง เสียง ดังต่อไปนี้ สระในภาษาไทยมี ห้า ประเภท หนึ่ง สระเสียงสั้น สอง สระเสียงยาว สาม สระประสม สี่ สระเดี่ยว ห้า สระเกิน หนึ่ง สระเสียงสั้น สระเสียงสั้น ได้แก่สระที่ออกเสียงสั้น คือ อะ อิ เอ อุ เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ อัว สอง สระเสียงยาว สระเสียงยาว ได้แก่สระที่ออกเสียงยาว คือ อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เออ เอีย เอือ อัว สาม สระเดี่ยว สระเดี่ยว หมายถึงสระที่เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเดี่ยว ไม่มีเสียงอื่นผสม มีสิบแปดตัว ได้แก่ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ เอ เออ โอ โอ อ อ ตัวอย่าง ปะ ปา ติ มี ยึด มือ ยุง สูง โต๊ะ เป็นต้น
สี่ สระผสม สระผสมมีจำนวนหกเสียงดังนี้ เอียมาจากอิกับอะ เอือมาจากอีกับอะ อัวมาจากอุกับอะ เอียมาจากอีกับอา เอือมาจากอือกับอา อัวมาจากอูกับอา ตัวอย่าง ฮั้วเกี๊ยะเอื้อ เมียเบื่อผัว
ห้า สระเกิน สระเกินหมายถึงสระที่มีเสียงซ้ำกับสระเดี่ยว ต่างกันที่สระเกินจะมีเสียงพยัญชนะผสมหรือสะกดอยู่ด้วย มีแปดตัว ได้แก่ อำ ไอ ไอ เอา ฤ รือ ลึ ลือ ตัวอย่าง ขำ ใจ ไว เบา ฤดู เป็นต้น แบบฝึกหัด หนึ่ง อธิบายความหมายของสระในภาษาไทย ตอบ สระคือ เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาจากปอดผ่านหลอดลมและกล่องเสียง จากลำคอผ่านถึงช่องปากหรือช่องจมูกโดยไม่ถูกอวัยวะใดสกัด สอง สระในภาษาไทยมีกี่ประเภท อะไรบ้าง ตอบ สระในภาษาไทยมีห้าประเภท หนึ่ง สระเสียงสั้น สอง สระเสียงยาว สาม สระประสม สี่ สระเดี่ยว ห้า สระเกิน สาม สระเดี่ยวหมายถึงอะไร พร้อมยกตัวอย่าง ตอบ สระเดี่ยว คือสระที่เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเดี่ยว ไม่มีเสียงอื่นผสม ตัวอย่าง ปะ ปา ติ มี ยึด มือ ยุง สูง สี่ สระเกินหมายถึงอะไร พร้อมยกตัวอย่าง ตอบ สระเกิน คือสระที่มีเสียงซ้ำกับสระเดี่ยว ต่างกันที่สระเกินจะมีเสียงพยัญชนะผสมหรือสะกดอยู่ด้วย ตัวอย่าง คำ ใจ ไว เบา ฤดู ห้า สระที่เลิกใช้กันแล้วในปัจจุบันคือสระอะไร ตอบ สระที่เลิกใช้ในปัจจุบันคือ ลึ ลือ
คะเพื่อนๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เรื่องสระของภาษาไทย เมื่อเรารู้เรื่องสระของภาษาไทยแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องกันนะคะ เพราะว่าภาษาไทยนั้นเป็นเอกลักษณ์ของชาติ แล้วก็อย่าลืมจดจำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในอนาคตให้ถูกต้องกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมวิดีโอของพวกเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ